สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ เอาบรรยากาศดีๆนะครับ อีกร้านหนึ่งนะครับ เจ้าของสวนเขาไอเดียดีมากเลยนะครับผม จะมีทั้งต้นไม้นะครับ ไม้ประดับนะครับ แทบจะทุกชนิดเลยนะครับผม พวกเฟิร์นไม้ฟอกอากาศนะครับ เฟิร์นสะไพ ไม่ว่าจะเป็นพวกมอนสเตอร่า ฟิโล แล้วก็พวกตระกูลเฟิร์น แล้วก็ไม้เลื้อยนะครับผม ประมาณนี้ อันนี้ก็สวยนะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ 400 นะครับผม ตัวนี้สวยมากเลย เนี่ยราคาหลักร้อยนะครับ เอาไปประดับตกแต่งที่บ้านที่สวนนะครับ เขามีจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็โบตันซิกแซกอย่างเงี้ย โบตันซิกแซกเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวมาดูราคาก่อนนะครับ พิกัดนะครับลุงเกษตรขอบอกพิกัดก่อนเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก อะไรนะ นี่พวกไอวี่พวกอะไรนะครับผม มาร์กาเร็ตมีอะไรมี เขาเรียกว่าไอวี่เนาะพวกไอวี่เนาะนะครับเนี่ยประมาณนี้ ไม้ตกแต่งนะครับ ไม้แขวนไม้สวยนะครับผม พิกัดนะครับท่านไหนที่จะมาเที่ยวบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ เลี้ยวเข้ามาก็จะมี ร้านนะครับอยู่ด้านขวาเลยนะครับ จะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มี ร้านเขาจะเด่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีสวนต้นไม้นะครับ พอทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ให้ชม แล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมมาร์กาเร็ตราคาเท่าไหร่ไอ้ โบตันซิกแซก80 บาท นี่ตัวนี้ที่เกาหลีแพงนะครับเนี่ยที่เกาหลีราคาสูงนะครับ ตัดใบหนึ่งแล้วก็เอาไปทำแขวนขายนะครับ ผมก็ ราคาก็ดี นะ ซื้อไปสักกระถางหนึ่ง เอาไปแขวน เอาไว้ประดับ โบตันซิกแซกนะครับ ประมาณนี้ชอบไม้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าต่างประเทศราคาสูงนะครับโบตันซิกแซกหายากนะครับผม ไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกบัว เฟิร์นถ้าพี่เพื่อนแบบนี้ก็มีนะ ครับ เฟิร์นกระถางละเท่าไหร่นี่ ไม่มีราคา กระถางละ450นะครับผม เนี่ย เฟิร์นข้าหลวงนะครับ เฟิร์นใหญ่นะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกโชคเงินหนานะครับ เงินหนา ใบเงินหนานะครับผม350นะครับ กระถาง9 นิ้วถึง10 นิ้วนะครับ เนี่ยไม้ราคานะครับเนี่ย หรือว่าจะชอบเฟิร์นอย่างนี้ กลูดเลยนะ เนี่ยกลูดออสเตรเลีย นะครับ750 แล้วก็จะเป็นไม้ทรงนี้ ไก่ฟ้าพญาลอนะครับผมก็350โอ้โหมีไม้หลากหลายเลยนะครับ อันนี้ ตัวนี้ก็สวย อันนี้250นะครับ หูกระจงด่าง หูกระจงด่างก็มีนอกเหนือจากนั้นนะครับทางร้านเขาก็มีอะไรนะ มีรูปปั้นชนิดต่างๆนะครับผม เป็นกระถางนะเป็นกระถางเกี่ยวกับปลูกใส่ต้นไม้ นะครับเอาไปตกแต่งที่บ้านนะสวยงามนะครับรูป ต่างๆน่ารักมากนะครับผม อันนี้ พุทธสุภโชค นะครับ150 บาท ไปดูกันไปเรื่อยนะครับพวกกวักพวกนางกวักพวกต้นไทรใบสักอะไรก็มี ฝั่งนี้ก็จะมีพวกไม้มงคล หรือท่านไหนชอบ หัวใจเศรษฐี ฝั่งนู้นนะครับเริ่มต้นที่200กรีนคองโกก็มี ไปดูพวกวาสนาก็มี ทับทิมสยามก็มีโอ้โหสวยจัดเลย เนี่ยทับทิมสยามใหญ่ใหญ่นะครับผม กระถางละ120 บาทเอง นี่นะครับ หลังจากมาทานเตี๋ยวนะครับเปิดทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาชมได้นะครับผม อะไรนี่ ส้มจี๊ดไม่ด่างก็มี ก็จะประมาณนี้นะพี่เพื่อนนะ ครับ นี่คล้า ทอง นี่ นะครับ ราคาน่าจะ150นะครับนางพญา โอ้ร่มรื่นมากนะครับก็จะเป็นพวกกระถางพวกอุปกรณ์ในการตกแต่งต้นไม้นะครับผมดินปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย โอ้โหแนะนำเลยนะครับร้านนี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปถ่ายหน้าร้านให้ดูว่ามันเป็นหน้าร้านประเภท แบบไหนประเภทไหนนะ แล้วก็ไม้ทั่วไปนะครับพวกทุเรียนพวกอะไรก็มีนะครับ เป็น น่าเที่ยวมาก ว่างๆนะครับผมก่อนที่จะไปบึงฉวากนะครับก็มาดู นะครับแวะมาชมแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะไหมพี่
ได้อยู่พี่
เยอะเนาะ
พอได้
มันดีก็คือมีต้นไม้ให้ดูด้วย อันนี้เอากระถางนึงโบตันซิกแซก ซิกแซก80 บาท สายพันธุ์มะม่วงก็มีนะครับผม ประมาณนี้ถือว่าเจ้าของร้านไอเดียดีมากเลยเนี่ยหนุ่มเกษตรตั้งใจที่จะทำแบบนี้นะครับ อยากจะทำเปิดสวนต้นไม้ให้คนเขาเอามาชมต้นล่ำซำเนาะ
ใช่จ้ะ
ล่ำซำ300ใช่ไหมครับ
300จ้ะ
กระถาง10 นิ้วขึ้นไปหน้า
เลี้ยงง่าย
ยังง่ายอ๋ออันนี้พี่เป็นเจ้าของสวนไหม
ไม่ใช่จะเป็นลูกจ้าง
ลูกจ้างโอ้ยเป็นพี่เป็นคนดูแลอยู่
ดูแล
ที่สวน
รดน้ำอะไรพวกนี้จ้ะ
รดน้ำนะครับพวกเฟิร์นพวกอะไรก็มี อ๋อส่วนมากลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาดู
มาเดินชม
ชมแล้วก็ซื้อไปด้วยติดไม้ติดมือไปพวกไม้มงคลเนาะ
จ้ะ
แนะนำนะครับ ชื่อร้านชื่ออะไร
ตลาดฉวากพันไม้จ้ะ
ตลา
ฉวาก
ดฉวาก
พันไม้
พันไม้
ใช่จ้ะ
ครับผม
มีเช็คอินเข้าไปได้จ้ะ
เช็คอินได้เลยเนาะ
มีแบบว่าเข้าไป เรียกว่าอะไร พิมพ์ชื่อเข้าไปคือมันจะขึ้นมา
ครับผม พิมพ์ชื่อว่ายังไงครับ
ตลาดฉวากพันไม้เลย
ครับผมตลาดฉวาก
ใช่มีเพจอยู่
พันไม้ มีแฟนเพจมีเขามีเพจนะครับผมท่านไหนก่อนที่จะไปเที่ยวบึงฉวากก็มาเที่ยวได้เลยนะครับมาซื้ออุปกรณ์ในการตกแต่งต้นไม้นะหลากหลายนะครับผมหนุ่มเกษตรนะครับแต่ อันนี้อะไร เปเปอร์ด่างก็มีเหรอ
ก็ด่าง มีเขาส่วนมากจะเอาของแปลกๆมาต้นไม้แปลกๆใช่
เหรอ อ๋อซันโตโซมาก็มี เฟิร์นก็สวย ประมาณนี้นะครับหนุ่มเกษตร เดี๋ยวไปดูนะครับท่านไหนผ่านไปผ่านมานะครับก็ ชมได้นะครับแวะเที่ยวชมได้นะครับมีพันไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับไม้ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ ผลไม้กินไม้ผลนะครับพวกเฟิร์น นี่ก็สวย ไม้เป็นฟิลิปปินส์เป็นม่านฟิลิปปินส์ นะครับเอาไปใส่พวกตี ใส่กับพวกไม้แผ่นไม้นะครับผม เอาประดับแขวนโชว์นะครับสวยงาม นี่ฮะ เป็นราคานะครับพวกเฟิร์นพวกอะไรนะครับผมราคายังดีนะพี่เพื่อน ประมาณนี้ เนี่ยพวกคล้านะครับฝักตระกูลคล้าอะไรก็มี อันนี้เนี่ยเจ้าของร้านเขาไม่ได้บอกให้หนุ่มโปรโมทนะหนุ่มเกษตรนะครับมาในฐานะเป็นลูกค้าแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับก็เลยมา นำมาให้พี่เพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเผื่อท่านไหนผ่านไปผ่านมานะครับเนี่ยประมาณนี้ ความยาวๆเลยนะครับไม้มีหลากหลายเลยนี่หน้าร้านนะครับผมก๋วยเตี๋ยวนะครับฉวากพันไม้นะครับรสเด็ด ที่จอดรถกว้างขวางนะครับผม จะประมาณนี้ถ้าตรงไปนี้ก็จะไป บึงฉวากนะครับผม ร้านน่านั่งนะครับ บรรยากาศดีส่วนนี้ก็จะเป็น แม่ค้านะครับขายก๋วยเตี๋ยวนะครับถือว่าเจ้าของร้านไอเดียดีมากเลย อ๋อนะครับ ประมาณนี้ ถือโอกาสได้ถ่ายนะครับลง YouTube ให้พี่เพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับผม
ไก่ฟ้าพญารอ นี่สวยพี่เพิ่งจะมาเมื่อวาน
สวยเนาะ
นี่นก <laughs> เข้าคู่กันเลยไก่ฟ้าพญารอเพิ่งจะมาเมื่อวานเองนะเนี่ย
สวยครับ
เห็นไหมสวยไหม
ไข่ฟ้าพญารอใช่ไหมครับ
ครับไก่ฟ้าพญารอ
350ประมาณนี้นะครับผม
นี่อยู่บนอยู่บน
โอเคครับเอาไปดูก๋วยเตี๋ยว
นี่
ไปดูก๋วยเตี๋ยว อร่อยไหม
ไก่ฟ้าพญาลอ
เออมาน้องแหม่ม
นำโชค
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ร่มรื่นดีนะน้องแหม่ม
มีไก่ฟ้าพญาลอ
ส่วนนี้นะครับ
ไก่ปูน
มาทานเตี๋ยวนะครับผมแล้วก็มาชมต้นไม้ได้ร่มรื่นดีเนี่ยประมาณนี้ โรงครัว ที่ทำข้าวโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยตรงนี้นะครับ ชอบนะครับผมถ่ายไว้นะครับ ถ่ายไว้ให้ตัวเองดูนะครับเผื่อเกิดไอเดียดีๆนะครับหาพื้นที่ดีๆนะก็ทำแบบนี้เลย รับรองว่ายังไงก็มีคนเข้าอยู่แล้วเพราะว่าเขาชอบมาดูต้นไม้แล้วก็ได้บรรยากาศนะครับ ผมห้องน้ำก็ดีฝั่งนั้นห้องน้ำ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมแนะนำร้านนะครับน่านั่งน่ามาเที่ยวน่ามาชมต้นไม้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ